แสงแรกของวันค่อยๆปรากฏขึ้นเหนือขอบฟ้าเส้นขอบฟ้าในทะเลทรายกลายเป็นเส้นสีทองสว่างแสงอุ่นจากดวงอาทิตย์ยามเช้าส่องทะลุหมอกฝุ่นบางๆที่ลอยอยู่ในอากาศลมเช้าพัดแรงพาเอากลิ่นฝุ่นและไอร้อนจากผืนทรายขึ้นมาแตะจมูกเสียงเครื่องยนต์ก้องอยู่ไกลๆแต่กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆภาพใกล้ใบหน้าของสิบเอกปกรณ์ทหารหนุ่มในชุดลายพรางทะเลทรายของกองทัพไทยแววตาของเขามุ่งมั่นสะท้อนแสงพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นเหงื่อไหลซึมออกจากขมับลงมาตามกรอบหน้าผสมกับเม็ดฝุ่นที่เกาะอยู่บนผิวหนังกลายเป็นร่องรอยของความเหนื่อยล้าที่สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มแข็ง เขาจับปืนเลเซอร์ไรเฟิลรุ่นล่าสุดแน่นในมือปลายนิ้วสัมผัสกับไกปืนอย่างมั่นคงเสียงวิทยุในหมวกกันน็อกดังขึ้น มากกว่าหน่วยรบเดลต้าเตรียมเคลื่อนเข้าสู่จุดยุทธศาสตร์ เอ เจ็ด ซ้ำ เอ เจ็ด ทันทีที่สัญญาณมาถึงเสียงเครื่องยนต์คำรามของรถถัง วี ที สี่ ก็ชัดเจนขึ้นรถถังเคลื่อนตัวผ่านทะเลทรายอย่างหนักแน่นล้อเหล็กบดทรายจนเกิดฝุ่นฟุ้งขึ้นสูงแสงพระอาทิตย์เช้าสาดส่องกระทบตัวรถถังจนเกิดประกายสะท้อนสวยงาม เหนือท้องฟ้าเครื่องบินขับไล่แจ๊สสามสิบเก้ากริปเปนของกองทัพอากาศไทยพุ่งผ่านเสียงดังสนั่นทิ้งควันขาวยาวเป็นเส้นตรงมันโฉบต่ำพร้อมยิงขีปนาวุธนำวิถีไปยังเป้าหมายในระยะไกลเสียงระเบิดสะท้อนก้องไปทั่วทะเลทราย สิบเอกปกรณ์ก้มลงเปิดแผนที่ยุทธการดิจิทัลบนหน้าจอพกพาที่ติดอยู่กับแขนภาพสามมิติของพื้นที่รบปรากฏขึ้นต่อหน้าจุดสีแดงระบุที่ตั้งของศัตรูจุดสีน้ำเงินแสดงตำแหน่งกองกำลังฝ่ายตนและเส้นเส้นหนึ่งคือเส้นทางการรุกคืบ เสียงวิทยุดังขึ้นอีกครั้งมากกว่ากองกำลังรถถังเข้าสู่ระยะยิงเครื่องบินรบกำลังทำลายแนวป้องกันศัตรูปกรณ์เงยหน้าขึ้นทันทีเห็นแสงเลเซอร์พุ่งจากอาวุธพลังงานตรงเข้าสู่เป้าหมายกลางทะเลทรายแสงสว่างวาบกระทบฝุ่นทำให้เกิดเงาสลับไปมาบนใบหน้าเขา อีกด้านหนึ่งหมวดอรุณยืนคอยให้สัญญาณมือกับหน่วยรบพิเศษเขากวาดสายตามองไปรอบๆแสงสีทองจากดวงอาทิตย์ยามเช้าทำให้รอยทรายในทะเลทรายดูราวกับคลื่นทองเคลื่อนไหวอย่างช้าๆพวกเขากำลังจะบุกเข้าโจมตีฐานศัตรูซึ่งซ่อนอยู่หลังเนินทรายสูง ทันใดนั้นเสียงหวีดของขีปนาวุธดังขึ้นจากด้านบนเครื่องบินรบไทยอีกลำปล่อยขีปนาวุธโจมตีฐานที่มั่นของศัตรูเปลวไฟและควันระเบิดพวยพุ่งขึ้นสูงแรงระเบิดสะเทือนถึงพื้นจนฝุ่นทรายฟุ้งไปทั่ว ปกรณ์รีบหมอบลงและเล็งปืนเลเซอร์ไปยังจุดที่มีกองกำลังศัตรูแฝงตัวอยู่แสงเลเซอร์สีแดงสดพุ่งตรงไปอย่างแม่นยำกระแทกเป้าหมายจนเกิดแสงแฟลชกลางอากาศ มากกว่า ยิงแม่นมาก เดินหน้าต่อ หมวดอรุณตะโกนสั่ง หน่วยรบพิเศษพุ่งขึ้นจากที่กำบัง เคลื่อนที่ตามแผนบนแผนที่ดิจิทัล ทุกการเคลื่อนไหวสอดประสานกับการสนับสนุนจากรถถังและเครื่องบินรบ เสียงโซ่เหล็กของรถถังบดทรายดังขึ้นเรื่อยๆ ข้างๆกันมีรถหุ้มเกราะติดปืนกลหมุนปล่อยกระสุนพลังงานยิงกดดันศัตรู ท้องฟ้าเหนือศีรษะเต็มไปด้วยการเคลื่อนไหวของเครื่องบินรบที่บินต่ำ ปล่อยควันและแสงไฟจากจรวดนำวิถี การต่อสู้เข้มข้นขึ้นทุกขณะฝ่ายศัตรูเริ่มโต้กลับด้วยขีปนาวุธพลังงาน แต่ถูกสกัดด้วยระบบป้องกันเลเซอร์ที่ติดตั้งบนรถถังไทย คานพลังงานตัดกลางอากาศทำลายขีปนาวุธศัตรูก่อนถึงเป้าหมาย แสงพระอาทิตย์เริ่มสูงขึ้นฟ้ากลายเป็นสีทองอมส้มเสียงรบยังคงดังต่อเนื่องปกรณ์รู้ว่าภารกิจวันนี้จะเป็นบททดสอบความกล้าหาญของทุกคน เขาหยิบภาพเล็กๆในกระเป๋าเสื้อเป็นภาพครอบครัวที่บ้านในเชียงใหม่ แสงพระอาทิตย์สะท้อนบนภาพถ่ายทำให้หัวใจเขามีแรงสู้ต่อ ทันใดนั้นเสียงหมวดอรุณดังขึ้นในวิทยุ มากกว่า ทุกหน่วยเตรียมโจมตีครั้งสุดท้าย ทำให้เสร็จในระลอกนี้ รถถัง วี ที สี่ ทั้งหมดเคลื่อนตัวพร้อมกันเสียงเครื่องยนต์และปืนใหญ่ดังสนั่น เครื่องบินแจ๊สสามสิบเก้า กริปเอนบินผ่านเหนือหัวปล่อยขีปนาวุธชุดสุดท้ายใส่ฐานศัตรู แรงระเบิดปลดปล่อยคลื่นฝุ่นมหาศาล ปกคลุมสนามรบจนมองแทบไม่เห็นอะไร เมื่อฝุ่นเริ่มจางลงภาพที่เห็นคือฐานศัตรูถูกทำลายเกือบทั้งหมด ธงชาติไทยโบกสะบัดเหนือเนินทราย เสียงโห่ร้องของทหารไทยดังขึ้นท่ามกลางแสงทองของดวงอาทิตย์ยามเช้า ปกรณ์ยืนขึ้นสูดลมหายใจลึกและยกมือเคารพธงชาติ ภารกิจสำเร็จ แต่ในใจเขารู้ว่าสันติภาพต้องแลกมาด้วยความกล้าหาญและความเสียสละของทุกคนในสนามรบ